มีสวัสดิการอยู่แล้ว ทำประกันมรดกดีไหม
Jamendo dot com.
คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ พบกับอ้วนอีกแล้วนะครับ เช่นเคยนะ อ้วนอำเคล็ดลับดีๆในการซื้อประกันนะครับ เทคนิคดีๆในการเลือกซื้อประกัน แล้วก็
Jamendo dot com.
ข้อดีนะครับของประกันมาบอกกล่าวนะครับผม คลิปนี้ครับจะบอกให้ว่าเฮ้ยวันนี้ถ้าเรามีประกันสุขภาพอยู่แล้วนะครับ มีประกันสังคมอยู่แล้ว มีสวัสดิการบริษัทอยู่แล้ว ซื้อประกันมรดกดีไหม ก็เบี้ยมันถูกอ่ะ ก็ความคุ้มครองมันเยอะ อยากได้อ่ะ ซื้อไปมันจะซ้ำซ้อนหรือเปล่า บอกเลยนะครับ โคตรดีนะครับ ก็ท่านมีประกันรักษา อ่าเขาเรียกว่าประกันสุขภาพใช่ไหมจ่ายค่ารักษาในโรงพยาบาลอยู่แล้ว ก็ดีไง ก็จ่ายค่ารักษาให้แล้วนะครับ ประกันสังคมก็จ่ายค่ารักษาในโรงพยาบาลให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็นะครับ สวัสดิการของบริษัทก็จ่ายค่ารักษาโรงพยาบาลอยู่แล้ว ก็ดีแล้วนี่นะครับแต่จะดียิ่งกว่าครับ ถ้าวันนี้ตรวจพบตรวจเจอเป็นโรคร้ายแรงนะครับ แล้วมีเงินก้อน เงินก้อนนะ ไม่เหมือนกับค่ารักษาแล้วนะ ค่ารักษามีแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ มีประกันมรดกนะครับ เท่ากับมีเงินก้อนอีกกระเป๋าหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะวันที่ท่านเจ็บป่วยเป็นโรคร้ายแรงหรือทุพพลภาพเนี่ยนะครับ วันนั้นนะมันไม่ได้มีแค่ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาล มันมีค่าใช้จ่ายที่อยู่ที่บ้านนะครับ ที่รอท่านอยู่ค่ารถค่าบ้านนะครับ แล้วเวลาที่เป็นโรคร้ายแรงเนี่ย มันไม่ได้เป็นกันแค่ห้าวันสิบวันนะครับมารักษาตัวกันนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยสามเดือนหกเดือนปีหนึ่งสองปีเป็นอย่างต่ำนะครับ ดีไม่ดีกลายเป็นโรคประจำตัวด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นครับ เพราะฉะนั้นนะ วันนี้ถ้ามีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นประกันสังคมก็ดี สิทธิทางรัฐ สิทธิของรัฐก็ดีนะครับ สวัสดิการประกันกลุ่มบริษัทก็ดีนะครับ ถ้ามีอยู่แล้ว ทำประกันมรดกเพิ่มได้ เบี้ยไม่แพงนะครับ ไม่เป็นภาระท่านแน่นอนนะครับรับประกันเลยว่าคุ้มค่ามากๆ แล้วท่านจะยิ้มและท่านจะขอบคุณผมภายหลังเลยนะครับ เพราะว่ามันคุ้มค่าจริงๆนะครับ วันที่ท่านไม่อยู่ส่งเงินก้อนโตให้คนข้างหลัง นะ วันนั้นท่านไปแต่ท่านไม่ได้เอาภาระไปด้วยนี่ถูกไหมครับ คนข้างหลังจะมีเงินก้อนนี้ครับไว้สำหรับเคลียร์ภาระค่าใช้จ่าย เขาสามารถใช้ชีวิตต่อไปได้ง่ายขึ้นนะครับ ในวันที่ขาดท่านนะ แต่ถ้า ท่านยังอยู่แล้วเกิดโรคร้ายแรงตรวจพบตรวจเจอก็จ่ายเงินก้อนใหญ่นี่ถูกไหมครับ แต่เงินหลักแสนหลักล้านตามแผนที่ท่านทำถูกไหมมันไม่ได้จ่ายแค่แสนสองแสนนะ มันจ่ายห้าแสนมันจ่ายแบบโอ้โหแปดแสนนะครับ มันจ่ายเป็นล้านสองล้านสามล้านแล้วแต่แผนที่ท่านทำ ทุพพลภาพอ่ะไม่เสียชีวิตนะ ไม่ไม่เป็นโรคร้ายแรง แต่ทุพพลภาพ ทุพพลภาพในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าทุพพลภาพจนสิ้นเชิงถาวรจนแบบนอนติดเตียงไม่ถึงขนาดนั้นนะ นิยามของคำว่าทุพพลภาพที่จ่ายเงินก้อนของประกันมรดกแผนเนี่ยนะครับ คือการสูญเสียสองในหกส่วน สูญเสียในที่นี้ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องถูกตัดทิ้งอีกนะหรือว่าหายไปนะแต่ศักยภาพมันหายไปหรือเปล่า อย่างเช่นอย่างเช่นผมมีเคสตัวอย่างเคสหนึ่งนะของคุณลูกค้า ท่านหนึ่งที่ทำไปได้ประมาณหนึ่งร้อยสิบสองวันซึ่งผมเล่าไว้หลายคลิปแล้วนะครับ ลูกค้าท่านนี้ทำไปได้หนึ่งร้อยสิบสองวันก็ตรวจพบว่าตัวเองนะครับมีความผิดปกติทางด้านร่างกายนะครับรู้สึกว่าทางฝั่งซ้ายเนี่ยมีอาการแบบไม่ปกติก็ไปตรวจเช็คก็ปรากฏว่าอันนี้ผมไม่รู้ว่าผมเรียกถูกไหมนะก็คือเหมือนกับเส้นประสาทมีปัญหานะครับแบบแล้วทำให้ซีกซ้ายของเขาเนี่ยแขนกับขาเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้ปกติ วัดได้จากอะไรบ้างครับคำว่าไม่ปกติก็อย่างเช่น อ่าปกติแล้วเราอาบน้ำเนี่ยอาบได้ด้วยตัวเองเนาะใช้แขนสองข้างนู่นนี่นั่นนะสระผมนู่นนี่ได้ปกติไหม ทานข้าวได้ปกติไหมใส่เสื้อผ้าด้วยตัวเองเนี่ยได้ปกติไหมเนี่ยครับประมาณเนี้ย มันปกติไหมล่ะถ้าหายไปซีกหนึ่งแล้วอ่ะ เออ หมายถึงว่ามันถ้าถ้าเกิดว่าเสื่อมไปซีกหนึ่งหรือว่าใช้งานได้ไม่ปกติซีกหนึ่งก็สามารถที่จะพิสูจน์ลงส่งเรื่องเข้าบริษัทพิสูจน์ได้ครับว่า เข้าข่ายในส่วนของการจ่ายทุพพลภาพหรือเปล่าเห็นไหมไม่ต้องนอนติดเตียงลูกค้าท่านนั้นที่ผมยกตัวอย่างมาเนี่ยท่านก็ยังเดินเหินได้ปกติเพียงแค่ใช้ชีวิตประจำวันได้ไม่เหมือนเดิมเมื่อก่อนแค่นี้ แล้วโคตรสุขใจเลยครับวันที่ไปส่งสินใหม่ท่านร้องไห้เลยท่านบอกว่าเฮ้ยในชีวิตเนี่ยไม่เคยได้จับเงินก้อนขนาดนี้เลยนะครับเออ อยู่มาตั้งนานเนี่ยโตมาขนาดนี้ก็ไม่ได้จับเงินก้อนเลยเพราะว่าเป็นคนที่ขายของนะแล้วก็ หมุนเวียนไปเรื่อยๆนะครับก็ไม่ได้มีเงินก้อนโตอะไรขนาดนี้นะครับท่านที่ไม่มีก็ ก็จะรู้สึกแบบนี้นะครับวันนี้เราสร้างได้นะวันนั้นถ้าเกิดเรา สุขภาพไม่ปกติแล้วนะครับแต่มีเงินก้อนแบบนี้ใครๆก็สุขใจครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ทำไว้เบี้ยไม่แพงนะเบี้ยไม่แพงเลยถ้าเทียบกับความคุ้มครอง อายุสามสิบนะครับสามสิบกว่าๆเบี้ยอยู่แค่หลักพันต่อปีเองนะครับแบ่งชำระเป็นรายหกเดือนก็ได้นะครึ่งครึ่งนึงก็ได้นะครับหรือ ท่านที่อายุสี่สิบกว่าๆเบี้ยอยู่ที่ประมาณสัก หมื่นต้นๆนะครับหมื่นหนึ่งหมื่นนะหนึ่งหมื่นกว่าๆเนี่ยท่านก็ซื้อความคุ้มครองหลักล้านนะครับแล้วก็ความคุ้มครองในส่วนของโรคร้ายแรงได้แล้วทุพพลภาพได้แล้ว เพราะฉะนั้นครับวันนี้ ผมนะครับก็เลยอยากจะรณรงค์ให้ทุกครอบครัวมีประกันฉบับนี้ไว้เบี้ยไม่สูงทำได้ทั้งครอบครัวเลยนะผมจะบอกให้ยิ่งอายุน้อยเบี้ยโคตรถูกเลยนะ เบี้ยแค่สี่ห้าพันต่อปีถ้าแบบเพศหญิงอายุสามสิบไม่ถึงสามสิบหรือสามสิบพอดีเนี่ยอยู่ที่ห้าพันเองนะครับ เนี่ยแค่นี้เองนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าคลิปของอ้วนมันมีประโยชน์นะครับผมรบกวนฝากแชร์ไปต่อให้เพื่อนๆนะให้กับคนที่เรารู้จักนะครับให้เพื่อนเฟซเรานะได้ฟังคลิปนี้นะครับแล้วก็ให้เขาได้มาสร้างความคุ้มครองแผนนี้ด้วยนะครับเพราะว่าแผนนี้คุ้มค่าจริงๆนะครับคือ ไม่รู้จะพูดยังไงแต่อยากให้ทุกคนทุกครอบครัวมีไว้นะครับมีครอบครัวละหนึ่งกรมธรรม์สองกรมธรรม์ก็ดีนะครับเป็นแฟนกันนะครับแฟนซื้อให้ แฟนนะครับเออก็คือผู้ผู้ชายซื้อให้พี่ผู้หญิงนะพี่ผู้หญิงซื้อให้พี่ผู้ชายนะครับปกป้องกันไว้นะครับดูแลกันไว้เบี้ยต่อปีสองคนเนี่ยสองหมื่นนะบางคนอายุน้อยกว่าสี่สิบก็ไม่ถึงสองหมื่นด้วยนะครับเออ ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ